ก็ สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่กอไผ่เลี้ยง3ฤดูหรือเรียกไผ่เลี้ยงหวานทุกคนเดี๋ยวขอเกริ่นก่อน พอได้ยินว่าไผ่เลี้ยงหวานปุ๊บหลายคนก็เข้าใจว่า มันสามารถจะกินสดได้เหมือนไผ่บงหวานอันนี้คือไม่ใช่นะทุกคนนะไผ่เลี้ยงหวานนี้เป็นชื่อเรียกในสมัยที่ประมาณ20กว่าปีที่แล้วไหม นี่จะเป็นไผ่ พันธุ์แรกๆที่สามารถออกในฤดูแล้งได้ทุกคนแล้วก็สมัยนั้นนะแบบไผ่ป่าไผ่แล้วมันขมมากขมจัดนะทุกคนขมแบบ ต้มแบบ3น้ำอ่ะยังแบบไม่หายขมอะไรประมาณนั้นพอมีไผ่ตัวนี้มาเหมือนมันต้มแบบ พอเอามาเผาไฟใช่ไหมเผาไฟแล้วก็ต้มน้ำเดียวสัก20นาทีน้ำเดือดเนี้ย เอาออกมามันก็ทานได้ประมาณนั้นมันเหมือนมันจะลดขมน้อยกว่า สายพันธุ์อื่นๆที่เรากินกันอยู่สมัยก่อนเขาก็เลยเรียก ว่ามันหวานนั่นแหละจืดกว่าเขาเลยเรียกหวานไม่ใช่ว่าหน่อรสหวานไม่ใช่ว่ากินสดได้นะทุกคนนะเป็นชื่อเรียกไผ่เลี้ยงหวานคือถ้าตอนนี้ถ้าไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตปุ๊บว่าไผ่เลี้ยงหวานว่ามันจะขึ้นเป็นไผ่ตัวนี้แหละทุกคน มันเราไม่ใช่ว่าเรามาเรียกเอาเองนะก็คือเรียกต่อๆกันมาไม่รู้ใครพาเรียกถ้าใครไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมคนพาเรียกไผ่เลี้ยงหวานน่ะ ก็ไผ่เลี้ยงน้องไผ่สะดิ้งไผ่เลี้ยง3ฤดูไผ่เลี้ยงทวาย 7-8 ชื่อเรียกกันไปไผ่เขียวอีสานก็ตัวนี้ทุกคนตัวเดียวกันเนี้ย ก็คือ ถ้ามันออกรสหวานเลยนะมันจะแปรรูปไม่ได้เนาะที่เราลองนะลองสำหรับไผ่บงหวานนะที่แบบไม่ใช่ออกรสหวานที่แบบทานสดได้ก็คือไม่ขมอ่ะพอเราแค่ต้มแล้วก็ฟรีซไว้อ่ะทุกคนมันก็เละแล้วนะต้มแล้วฟรีซไว้พอออกมาแบบถ้านานเกินอ่ะมันจะเละมันจะไม่เหมือนไผ่พวกนี้เหมือนไผ่ตรงลืมแล้งที่สามารถแบบดองได้ใช่ไหม เราลองแล้วก็คือเนื้อของไผ่ที่กินสดได้อ่ะไผ่ที่ไม่ขมอ่ะเหมือนมันจะเละประมาณนั้นมันจะแบบ มันจะยุ่ยๆอ่ะแค่ต้มแช่ตู้เย็นไว้นี่ก็จะมีความแตกต่างแล้วกับไผ่พวกนี้แต่ตัวนี้คือ ไม่สามารถทานสดได้นะทุกคนนะก็มีรสขม แต่ข้อดีก็คือออกหน่อได้ดกมากนะดกกว่าไผ่ตรงลืมแล้งแล้วก็ ไม่ขึ้นโคนง่ายทุกคนถ้าเราจัดสรรกอได้ดีแบบนี้นี่คืออายุไผ่อายุ1ปีเนาะ ที่จริงหน่อเขาเยอะนะแต่เรา ขุดออกไปเยอะเนาะขุดไอ้นี่ ขุดลำใช่ไหมกอเนี้ยเราขุดลำออกไปขายส่งให้เพื่อนนั่นแหละ เยอะมันก็เลยกลายเป็นแบบตาหน่อข้างล่างมันเหลือน้อยมันก็เลยจะเห็นทีละ 2-3 หน่ออะไรประมาณนี้แต่วันนี้ก็ขึ้นมาให้ดูหน่อนึงเราก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนมาดูนี่ก็มีการคุมโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่แกบดำเนาะใส่ปุ๋ยแล้วก็คุมโคนเดี๋ยวก็รดน้ำวันนี้อันนี้คือปล่อยไม่ให้มันแห้งหลายวันใช่ไหมถึงมานั่งได้เนาะไม่งั้นมันจะชื้นมาก นั่นแหละทุกคนหน่อมก็จะประมาณนี้ แต่ถ้ามันจะมีแปลงที่เราถ่ายคลิปให้ดูนะแปลงนั้นนะคือเป็นป่าเก่าใช่ไหมของน้า ที่ดินน่ะนั่นแหละเป็นป่าเก่าแล้วไปรื้อเอาตัวนี้ไปปลูกทุกคนลำมันใหญ่มากเท่าแขนนี่เนาะ ลำใหญ่จนหลายคนบอกเอ้ยไปถ่ายไผ่สร้างไผ่มาไหมแต่จริงไม่ใช่ทุกคนนั่นคือไผ่เลี้ยงเนี่ยไผ่ตัวเดียวกันเนี่ยเอาไปปลูกแต่มันปลูกคนละที่อันนั้นมันเป็นป่าที่แบบใบไม้มันแบบ มันหล่นมาทับถมกันหลายปีเนาะเขาไปรื้อป่าออกแล้วก็ปลูกไผ่อันนี้ลำมันก็เลยใหญ่มากเท่านี้เลยที่เราหักไม่ดูหน่อหนึ่งเกือบ2 กิโลก็มีเนาะนี่ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกันขุดออกจากที่เดียวกันไปปลูกนะทุกคนแต่เนี่ยนี่ธรรมชาติก็จะประมาณเนี้ยไผ่เลี้ยงแล้วก็จะมีแบบ2 นิ้ว 3 นิ้วเนาะถ้าปล่อยลำใหญ่นะ แต่เนี้ยคือถ้าทำหน่อตลอดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้ถ้าทำหน่อสางกอตลอดนะมันก็จะไม่ได้แบบใหญ่เวอร์วังอลังการอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าถ้าใครที่ปลูกแล้วแบบ ปลูกแล้วไม่ได้ทำกอไม่ได้ทำหน่อโดยเฉพาะนะปล่อยไว้ใช้ลำใช้ได้ทุกคนใหญ่สุด ที่เราเคยเห็นก็2 นิ้วอยู่นะ2 นิ้วครึ่งประมาณนั้นนะ แต่เนี่ยคือ1 ปี1 ปี ก็จะประมาณนี้แล้วก็ให้หน่อประมาณนี้ทุกคน วิธีการเอาหน่อหลายคนก็หักเลยถ้าเราหักเลยปุ๊บมันจะขึ้นเป็นแขนงนั้นเพื่อนย้ำอีกทีถ้าหักปุ๊บแขนงเล็กๆเนาะจะขึ้นเป็นแบบแขนงเล็กๆแล้วทำให้กอรก ก็เอาเสียมสับนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องลึกมากก็เหลือให้เขาเหลือตาหน่อที่จะออกรุ่นต่อไปแต่วันนี้เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมามีดนี้ก็มีดคว้านกิ่งนะมาคว้านกิ่งสะเดา แล้วก็เดี๋ยว ทำให้มันแบบหักที่โคนนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวถ้าหักออกไปเลยเดี๋ยวมันจะเป็นแขนง ย้ำอีกทีนะถ้าหักปุ๊บมันจะสูงไงใช่ไหมหักปุ๊บไอ้โคนหน่อมันจะสูงมันก็ทำให้แขนงขึ้นสูงแล้วหน่อถัดไปอ่ะมันจะออกช้ามันจะออกแขนงก่อนฉะนั้นถ้ามีเสียมก็คือสับแบบสับเสมอดินน่ะสับให้มันเสมอดินมันจะทำให้หน่อถัดไปอ่ะมันจะออกเร็วขึ้นแล้วก็ไม่เป็นแขนงเยอะ เนี่ยสูงอีกแล้วก็ยังสูงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวมาเก็บงานใหม่ อย่าลืมเตือนหน่อยนะเดี๋ยวเอาเสียมมาเก็บงานใหม่หน่อก็จะประมาณนี้เพื่อน เรียกว่าจะปอกแต่ไม่ปอกแล้วเปลี่ยนใจเพราะว่า จะไปเผาก่อน ก็คือเผาก่อน เผาแล้วเอาไปต้มมันจะไม่ต้องต้มนานนั้นเพื่อนนะแต่ถ้าเราไม่เผาอาจจะต้องต้มนานนานกว่าจะจืดนะแต่ถ้าเราเผาปุ๊บแล้วไปต้มแค่ประมาณ20 นาทีน้ำเดือดๆอ่ะคือจะ ก็จะมี รสหวานอมมาทันทีนี่น่าจะเป็นสาเหตุที่เขาเรียกไผ่เลี้ยงหวานโดยประมาณนะทุกคนก็ได้คุย คลิปนี้จะยาวหน่อยก็คือคุยไปหลายอย่างบอกไปหลายอย่างเลยสาเหตุทำไมถึงเรียกไผ่เลี้ยงหวานเลยคนกินสดให้ดูหน่อยมันเป็นแค่ชื่อเรียกทุกคนมันไม่ได้หวานนะถ้าอยากได้มันหวานกินน้ำตาลกินอ้อยนะอ้อยเราก็มีขายนะขายอ้อยไปอีกเห็นไหม ประมาณนี้ทุกคนอันนี้คือไผ่เลี้ยงหวาน3ฤดูหรือไผ่3ฤดูแล้วไผ่เลี้ยงน้องไผ่สะดิ้งไผ่เลี้ยงทวายไผ่เขียวอีสาน ทุกนี่แหละทุกชื่อที่เรียกมาคือตัวนี้ทุกคนตัวเดียวกันนะถ้าใครมีอันไหนอันนึงแล้วก็คือไม่ต้องอยากได้อีกประมาณนั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมีไผ่สดิ้งแล้วยังไม่มีไผ่เลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยแหละไผ่เลี้ยงที่ให้หน่อทั่วไปที่อยู่ตามบ้านเราเนี่ยตัวนี้แหละทุกคน ตัวเดียวกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับไผ่ตัวนี้ก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เดี๋ยวเราก็จะหาโอกาสมาลงคลิปอธิบายแบบนี้ทุกคน